รายการสืบสวนความจริง เคยนำเสนอเรื่องราวของขบวนการคอลเซ็นเตอร์ ที่ใช้หลอกลวงชาวบ้านโดยแอบอ้างเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ และนี่เองที่ทำให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ สั่งปราบปรามขบวนการนี้แบบถอนรากถอนโคน และหนึ่งในขบวนการที่ ดี เอส ไอ พบก็คือว่ามีการใช้โทรศัพท์มีการใช้ซิมโทรศัพท์มือถือที่ใช้คนต่างด้าวลงทะเบียนซิมนับแสนแสนซิมครับคุณเกวลี
ค่ะ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ พบว่ามีการใช้ชื่อของคนงานต่างด้าวในการลงทะเบียนซิมมือถือ ซึ่งวิธีนี้นะคะ มิจฉาชีพจะใช้ในการหลบเลี่ยงการติดตามตัวค่ะทำให้ ดี เอส ไอ นะคะ มีการสืบสวนและพบว่ามีการซื้อซิมโทรศัพท์มือถือจากแอปพลิเคชันดัง ซึ่งเข้าข่ายต้องสงสัยทำให้ ดี เอส ไอ ต้องทำการตรวจยึดซิมไว้เพื่อพิสูจน์กว่า หนึ่งแสน ซิมค่ะ
รับการร้องขอความช่วยเหลือจากการถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงให้โอนเงิน มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาท มิหนำซ้ำ คนร้ายได้แอบอ้างชื่อเจ้าหน้าที่คดีพิเศษ โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ สั่งการให้สืบสวนในทางลับ จนพบว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ซิมโทรศัพท์มือถือที่จดทะเบียนโดยคนต่างด้าว จากการสืบสวนพบว่ามีร้านค้าสองร้าน คือซิมเน็ตอันลิมิเต็ดอยู่กรุงเทพ และ เอ โอ คอมพิวเตอร์ อยู่จังหวัดเชียงราย ประกาศขายซิมทุกเครือข่ายทางแอปพลิเคชันดัง สีส้มและสีฟ้า โดยทั้งสองร้านมีการนำบัตรประชาชนชาวต่างชาติมาลงทะเบียนไว้หลายหมื่นซิม
วันนี้เนี่ยผมขอให้ยกเลขเป็นคดีพิเศษละเสนอเรื่องเป็นคดีพิเศษก็จะสอบสวนได้ละเอียดลึกเพิ่มเติมลงไป แต่จากการสืบสวนเบื้องต้นนี้พบว่าพวกนี้เอารายชื่อมาจากบัตรประจำตัว สำเนาจากบัตรประจำตัวจากแหล่งต่างๆนะครับรวมถึงจากคนรู้จัก นะครับรวมถึงจาก เอกสารสำคัญของบุคคลต่างด้าว
หลังจากตรวจสอบความเชื่อมโยงและพฤติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ขออนุมัติหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านพักอาศัยแห่งหนึ่งในเขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร ที่นี่พบซิมของกลางที่ลงทะเบียนแล้วและยังไม่ได้ลงทะเบียน รวมกันกว่า หนึ่งแสน หมายเลข ซิมที่ลงทะเบียนทุกชิ้นใช้บัตรประชาชนชาวเมียนมาและกัมพูชาจำนวน แปดพันห้าร้อย หมายเลข และลงทะเบียนโดยเจ้าของร้านที่เป็นคนไทยอีก หนึ่งพันห้าร้อย หมายเลข รวมซิมยึดเพื่อตรวจสอบทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น หมายเลข นอกจากนั้นได้ยึดคอมพิวเตอร์และเครื่องโทรศัพท์ดัดแปลงสำหรับใช้ลงทะเบียนอีก เก้า เครื่อง จุดที่สอง เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ตรวจค้นร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย หน้าร้านเปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์และอุปกรณ์มือถือ จากการตรวจค้นครั้งนี้ไม่พบซิมต้องสงสัย เนื่องจากร้านดังกล่าวจะใช้วิธีรับออเดอร์ ลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้า แต่จากการตรวจค้น พบภาพถ่ายบัตรประจำตัว ซึ่งไม่ใช่บุคคลสัญชาติไทยจำนวนมาก และพบไฟล์สั่งซื้อซิมโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนแล้วอีกหลายรายการ
ร้านที่หนึ่งมีซิมการ์ดประมาณหนึ่งแสนซิม ในหนึ่งแสนซิมได้ตรวจสอบว่าเป็นการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นชื่อชาวต่างชาติ เป็นพม่าและกัมพูชาประมาณ แปดพันห้าร้อย ซิม อันนี้ชัดเจนครับว่าจะต้องนำไปกระทำความผิดอย่างแน่นอน ในส่วนที่เหลืออีกนะครับ ประมาณ เก้าหมื่น กว่าซิม ก็ได้นำเอามาตรวจสอบโดยการสุ่มนะครับ ประมาณแสน
หนึ่งหมื่น
แสนประมาณ หนึ่งหมื่น ซิม ก็ในขณะนี้ ดี เอส ไอ กำลังตรวจสอบอยู่ว่าใน หนึ่งแสน ซิมนั้นมีชื่อผู้คนที่เป็นคนไทยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร และก็จะดำเนินการต่อไปครับ ในส่วนที่สองเป็นร้านขายซิมอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการอขอใช้ซิมเถื่อนไว้ล่วงหน้านะครับ แต่ว่าเป็นการดำเนินการเพื่อเตรียมนะครับ เตรียมทำตามออเดอร์
ซิมที่ตรวจค้นจากทั้งสองจุด เป็นซิมของผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ สาม ค่าย มีกระบวนการนำมาจดทะเบียนเปิดเบอร์โดยไม่ถูกต้อง ที่สำคัญคือขาดการกำกับดูแล เพราะปกติแล้วการเปิดใช้งานซิมมือถือต้องลงทะเบียนด้วยตนเอง ซึ่งซิมที่ผิดกฎหมายสามารถสั่งซื้อได้จากแอปพลิเคชันออนไลน์ คณะกรรมการคดีพิเศษ รับไว้เป็นคดีพิเศษ ในทางการสอบสวนการสั่งซื้อซิมโทรศัพท์ในลักษณะดังกล่าว อาจจะมีการนำไปใช้ก่อเหตุอาชญากรรม ทั้งการเปิดเว็บพนัน การหลอกลวงและฉ้อโกงประชาชน แอปพลิเคชันปล่อยเงินกู้ และบางส่วนอาจจะเกี่ยวกับการฟอกเงินในขบวนการค้ายาเสพติด การก่อการร้าย ซิมที่ลงทะเบียนแล้ว สามารถนำไปเปิดบัญชีธนาคารผ่านออนไลน์ได้ พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ สันนิษฐานว่าเจ้าของร้านมือถืออาจจะเป็นคนทำเอง การกระทำดังกล่าวอาจส่งผลต่อภัยความมั่นคงของประเทศ รวมถึงระบบเศรษฐกิจ และการก่ออาชญากรรม ซึ่งจะกระทบในหลายส่วน
ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันกระทบแน่ คราวนี้ระบบความมั่นคงที่เรากลัวคือระบบความมั่นคง กำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะ ว่าเช่นการก่อการร้าย ถ้าคนที่มีซิม ที่ได้มาโดยไม่ถูกต้องแล้วใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีบังคับสมมุตินะครับมีบังคับการกดรีโมทคอนโทรลโดยโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นหลักฐานในทางคดี นะครับหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายต่างๆมีการโทรไปโทรมาครับก็กลายเป็นว่า ผู้ที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยก็เป็นผู้ที่ปรากฏ เป็นชื่อเจ้าของซิม ซึ่งเจ้าตัวอาจจะไม่รู้เลย นะครับตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันไปเกี่ยวข้อง กับฐานข้อมูลการก่อการร้ายที่เรามีอยู่ไหม
นี่คือผังเครือข่าย การนำบัตรประจำตัวผู้อื่นมาลงทะเบียนซิม ประกาศขายผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน โดยมีนายมอง นายเหม่ง นายมิ้ง เป็นดีลเลอร์นำบัตรประจำตัวผู้อื่นมาลงทะเบียน จากนั้นรวบรวมซิมที่ลงทะเบียนแล้วจากดีลเลอร์หลายหมื่นซิม ประกาศขายผ่าน Lazada และ Shopee สำหรับผู้ประกาศขายซิม ผู้ลงทะเบียน และผู้ใช้ซิม มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ วงเล็บ หนึ่ง และวงเล็บ สอง มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ฐานทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอม จำหน่ายหรือมีไว้ครอบครอง ใช้หรือมีไว้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอม มาตรา สองหกเก้าทับหนึ่ง และมาตรา สองหกเก้าทับสี่ มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ปี ปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แจ้งเตือนร้านค้าเล็กๆเนี่ย ร้านเล็กๆหรือผู้ที่ยังขายออนไลน์ซิมอยู่บางทีท่านรู้ไม่เท่าทันหรอก ท่านนึกว่าทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย นะร้านค้าเหล่านี้ ก็ถ้ามีการนำซิม ที่ซื้อจากท่านไปกระทำความผิด บางทีท่านอาจจะเข้าข่ายว่าเป็นผู้ที่ รู้เห็นหรือเป็นผู้สนับสนุน ในการกระทำความผิดนั้นด้วย เช่นไปค้ายาที่ท่านรัฐมนตรีเรียนให้ทราบฮะค้ายาสมคบค้ายา ก็โทษจำคุกห้าปี ผู้สนับสนุนก็โดนไปสองในสามหรืออาจจะโดนเต็มเลยก็ได้ นะฮะ โทษฉ้อโกงประชาชนนะก็มีโทษทุกฐานความผิดมีโทษ ขึ้นกับว่าร้ายแรงไม่ร้ายแรง ไปฆ่าคนตายก็โอ้โหโทษหลายสิบปีเลย นะครับท่านก็เอาซิมของท่านไปใช้ มาซื้อจากท่านได้มาจากท่านก็อาจจะเข้าข่ายผู้ร่วมสนับสนุน หรือการฟอกการโอนเงินเป็นต่อต่อเป็นทอด นะครับโดยที่ท่านไปขายซิมให้เขา ให้กับคนเขาเรียกบัญชีม้าพวกนี้ ท่านก็อาจจะเข้าข่าย
แนวทางการแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะคะ ดี เอส ไอ กสทช และเครือข่ายค่ายมือถือได้มีการนัดหารือกันในการป้องกันการนำชื่อของบุคคลอื่นมาลงทะเบียนซิมมือถือค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการสืบสวนความจริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ